สรรหามาเล่าในวันนี้นะครับพบกับผมพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นครับวันนี้ครับประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือในเรื่องของการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะครับในงาน Specialized Expo 2028 ภายใต้ชื่อ Expo 2028 ภูเก็ตไทยแลนด์นะครับต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าโปรเจกต์ครั้งนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ครับที่เราจะมากระตุ้นนโยบายทางด้านของเศรษฐกิจหลังวิกฤตโควิด -19 ที่เรามีการชะลอตัวกันนะครับและจังหวัดภูเก็ตก็ถือเป็นจังหวัดต้นแบบนะครับตั้งแต่ที่เรามีแซนด์บ็อกซ์กันมาแล้วเราจะยกศักยภาพนะครับของการเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพซึ่งจะเป็นเทรนด์ใหม่นับจากนี้ไปนะครับให้ชาวต่างชาติและทั่วโลกครับได้รู้จักภูเก็ตกันมากยิ่งขึ้นเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกนั่นเองนะครับไปดูที่หน้าตัดไปกันเลยนะครับว่าการเสนอ ชื่อประเทศไทยในครั้งนี้เราเสนอชื่อภายใต้คอนเซปต์อะไรอย่างไรกันบ้างนะครับครั้งนี้ครับประเทศไทยนะฮะก็จะใช้ธีมครับ Future of Life Living in Harmony Sharing Prosperity นะครับชีวิตแห่งอนาคตแบ่งปันความรุ่งเรืองอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่ง งบประมาณทั้งหมดครับที่เราจะใช้ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับคืออยู่ที่ 4,180 ล้านบาทระยะเวลาในการจัดงาน 3 เดือนด้วยกันครับคือระหว่างวันที่ 20 มีนาคมถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2571 นะครับไปดูหน้าถัดไปกันเลยครับหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าเราจะมีการวางแผนงบประมาณเท่าไหร่อย่างไรกันบ้างนะฮะและเราจะใช้คอนเซปต์อะไรคราวนี้เองครับไม่ใช่มีเพียงแค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ณขณะนี้เองนะครับเรายังมีอีก 4 ประเทศด้วยกันนะฮะประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาครับสเปนนะฮะ เซอร์เบียแล้วก็อาร์เจนตินา รวมเป็นทั้งหมด 5 ประเทศครับที่มีการเสนอตัวอยู่ณขณะนี้และในตอนนี้เองครับอยู่ในระหว่างขั้นตอนของเฟสที่2นะครับของการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโดยขั้นตอนต่อไปครับจะมีการนำเสนอความพร้อมของแต่ละประเทศที่บอกไปนะครับต่อคณะกรรมการที่เรียกย่อๆว่า BIE ครับในช่วงของวันที่ 20 และวันที่ 21 มิถุนายนนี้ที่ประเทศฝรั่งเศสครับก่อนที่ทางคณะกรรมการ BIE ครับเขาจะเดินทางมาลงพื้นที่ฮะเพื่อสำรวจเชิงพื้นที่แบบเชิงลึกเลยนะครับว่ามีความพร้อมขนาดไหนพื้นที่จัดงานจะเป็นอย่างไรตรงไหนกันบ้างในช่วงระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 กรกฎาคมนี้ซึ่งถือว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนของกระบวนการในการที่จะลงคะแนนกันเลยนะครับ มาที่หน้าถัดไปกันเลยนะครับผมจะให้ทุกท่านมารู้จักกับบุคคลหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่เลยครับที่จะให้เกิดโปรเจกต์ครั้งนี้ขึ้นนะฮะนี่ครับท่านนี้ก็คือนายแพทย์วีรศักดิ์หล่อทองคำครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้นะก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับเขามีโปรเจกต์ที่จะทำ medical hub อยู่แล้วเป็นคล้ายๆกับห้างสรรพสินค้าที่ให้บริการทางการแพทย์ต่างๆและเมื่อการประชุมครม.สัญจรครั้งที่ผ่านมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ได้มีการเสนอเรื่องนี้ และเขายินดีครับที่จะให้พื้นที่ส่วนหนึ่งฮะเพื่อการจัดงานในครั้งนี้เพื่อให้โลกเราได้รู้ว่าเราเนี่ยมีความพร้อมมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าหลังวิกฤตการณ์โควิด -19 เนี่ยรูปแบบการพักผ่อนหย่อนใจการท่องเที่ยว มีการปรับเปลี่ยนครับผู้คนรักสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกกันว่า Wellness นะครับซึ่งรวมแล้วนะครับประเทศของเราเนี่ยจะได้ประโยชน์มากๆจากการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นมานะฮะ pain point ของจังหวัดภูเก็ตครับคือการพึ่งพาเศรษฐกิจหลักโดยการท่องเที่ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับนายณรงค์วุ่นซิ้วเนี่ยท่านเคยบอกไว้นะครับว่า เศรษฐกิจของภูเก็ตเนี่ยเหมือนกับศาลพระภูมิคือมีแค่เสาเดียวที่ผ่านมาครับเป็นเสาของการท่องเที่ยวแต่เมื่อมีวิกฤตการณ์โควิด -19 เข้ามาทุกอย่างก็พังลงกันไปครับแต่นับจากนี้เป็นต้นไปต้องมีหลายๆเสามาพร้อมกันครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพไม้กีฬาการศึกษานะครับ และสุขภาพก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นเทรนด์โลกด้วยนะครับไปดูพื้นที่ในการจัดงานกันครับว่าพื้นที่จะอยู่ที่ไหนอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าเขาจะใช้คอนเซปต์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือ Wellness Center ครับ Wellness Center นี้นะฮะถ้าเกิดเห็นภาพจำลองอยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับก็จะอยู่ในพื้นที่กว่า 141 ไร่ครับใกล้กับสะพานสารสินนะฮะตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับจะใช้เป็นพื้นที่จัดงานเขาแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นโครงการยกระดับจังหวัดภูเก็ตนะครับให้เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีบริการทางด้านสุขภาพอีกส่วนหนึ่งครับเขาจะรองรับนะครับในส่วนของการจัดงานจะมีการสร้างหอประชุมศูนย์ขนาดใหญ่ 5,000 ที่นั่งขึ้นมารองรับในครั้งนี้ด้วยนะครับไปที่หน้าถัดไปเลยครับมาดูกันว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าเกิดไทยของเราเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพไทยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับกับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับหากประเทศไทยของเรานะครับได้เป็นเจ้าภาพนะครับเขาคาดการไว้จะมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 4.9 ล้านคนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีเม็ดเงินครับสะพัดเนี่ยประมาณ 49,000 ล้านบาทสามารถที่จะเพิ่มมูลค่า GDP ได้นะครับถึง 39,000 ล้านบาทมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีนะครับอยู่ที่ 9,500 ล้านบาทครับและที่สำคัญที่สุดครับคือเกิดการจ้างงานคนในพื้นที่ในประเทศไทยอัตราที่จะจ้างงานสูงมากนะครับถึง 113,000 อัตราด้วยกันนะฮะซึ่งคุณหมอเมื่อสักครู่นี้ครับที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์ใหญ่ครั้งนี้นะที่เป็นคนเสนอเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าโดยเฉพาะในแง่เศรษฐกิจเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็หลังการจัดงานก็ทำให้ทั่วโลกครับได้เห็นศักยภาพของจังหวัดภูเก็ตและประเทศไทยว่าจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเป็นภาพที่เด่นชัดที่สุดเลยนะครับนี่คือทั้งหมดครับว่าทำไมเนี่ยเราถึงจะมีการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Expo ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับให้ทุกท่านได้เห็นแล้วก็ช่วยส่งแรงใจครับให้เรากับการเสนอตัวครั้งนี้ สามารถที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัด Expo ได้ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับนี่คือทั้งหมดของพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นครับวันนี้หมดเวลากันแล้วลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ข่าวสารครบครัน